ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้โชคพารวยก็ได้พามาตามแนวทางเลขลาวนะครับผม หวยลาววันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับผม สำหรับหวยลาวพ่อหนุ่มไทยนะครับผม ก็มีตัวใดก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าชอบก็ซื้อนะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม มื้อวานนี้ก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยครับเด้อ มื้อวานนี้ก็บ่ได้เอาคลิปหยังลงเลยเนาะครับผม พอดีว่าก็ทำธุระเนาะครับผม ก็เลยบ่ได้ เทิงก็บ่ได้แล่นหาคลิปนำเนาะครับผม พอดีว่าก็ติดธุระนำก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้กับ FC เนาะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลงให้ประมาณสักสองสามคลิปเนาะครับผม พอดีว่าฝนตกเนาะครับผม ฝนตกทั้งคืนครับผม น้ำท่วมเฮือนครับผม บาดนี้ ครับ บาดนี้ก็สิได้พามาเบิ่งตัวเลขของหวยลาวเนาะครับผม ว่ามีตัวใดแน่เนาะครับผม วันที่ 22 ตุลาคม 2564 เนาะครับผม หวยลาวเนาะครับ อันนี้โต ไอ้นี่โต ไอ้พ่อหนุ่มไทยเนาะครับผม พ่อหนุ่มไทยยังบ่ทันได้ตัดออกเนาะครับผม หาเทื่อ FC มักตัวใดก็ลองจับเบิ่งนะครับเด้อ 80 เนาะครับผม 83 82 84 89 02 59 54 09 29 49 29 เนาะครับผม 18 74 70 27 เนาะครับผม จับคู่บนล่างเนาะครับผม จับคู่บนล่าง สำหรับมื้อนี้อาจจะมือสั่นจักหน่อยเด้อครับเด้อ พอดีว่าโชคอะตื่นขึ้นมาเนาะครับผม ตั้งแต่เช้าๆ พุ้นละครับ ลงมาเล่นน้ำ ผุดน้ำครับผม มุดน้ำเล่น พอดีว่าน้ำท่วมเนาะครับผม น้ำท่วมไอ้สะดุ้งกับน้ำท่วมตุ้มกุ้งเนาะครับผม จนได้ดำเอาเด้อครับเด้อ บาดนี้ ครับผม บาดก็สิได้พามาเบิ่งตัวเด็ดเนาะครับผม ตัวเด็ดคือพ่อหนุ่มไทยจับออกมาให้แล้วนะครับผม หวยลาวพ่อหนุ่มไทยนะครับผม ตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่นก็มี 08 38 89 84 นะครับผม วิ่ง 8 กับ 9 นะครับผม ตัวเด่นน่าจะเป็นเด่นวิ่งหรือเด่นรองนะครับผม เด่นวิ่งกับเด่นรอง ก็มี 892 470 นะครับผม โอ้ย ก็มาย่างไกลคักเนาะ <laughs> อ่ะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับหวยลาวพ่อหนุ่มไทยนะครับผม ก็ได้หยิบมาฝากให้กับ FC นะครับผม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม พอจะได้หาแนวทางใกล้ๆ หรือแนวทางเด็ดๆ ไอ้ทีมงานกล้าเนาะครับผม ก็ได้ส่งมาให้ ก็เลยได้หยิบมาฝากให้กับ FC เนาะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับแนวทางหยิบมาฝากให้กับโชคพารวยนะครับผม ก็ขอบคุณ เฉพาะหวยลาวนะครับผม เดี๋ยวโชคสิโทรไปขอเบิ่งเนาะครับผม ว่าจะมีแนวทางของปู่ดำหรือพ่อลึกลับต่อบ่เนาะครับผม ครับผม นี่ก็หยิบแนวทางหวยลาวมาฝากให้กับ FC ก่อนนะครับผม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ